สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ นี่ครับ วันนี้จะพามารีวิวนี่ครับ Hitachi ZX 120-1นะครับคันนี้ 120-1นี่ 120-1คันนี้มี2คันนะครับ ใครหาอยู่นะครับ มี2คัน ก็คือ คันนี้ อาร์มธรรมดานะครับ แต่คันข้างหน้าอาร์มพิเศษนะครับ คันนี้อาร์มธรรมดา นะครับ ใหม่บ้านเราไอซื้อศูนย์บ้านเรานะครับเนี่ยแต่ว่ารอเอกสารหน่อยนึงครับ ตอนนี้รอเอกสารประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาทำเอกสารอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่าคันนี้ราคาเปิดไว้ที่ 880,000 บาทนะครับ 880,000 บาท คันข้างหน้า1,050,000 บาทนะครับ ต่างกันนะครับ ก็คือคันนั้น อาร์มพิเศษนะครับอันนี้อาร์มธรรมดานะ จะต่างกันอยู่ ระบบพวกสีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ สีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าคันนี้จะได้ฟิล์มสวยฟิล์มเดิมนะครับ โซ่หนาๆเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับโดยรวม boom arm ไม่มีร้าวแตก ซีลกระบอกเราเปลี่ยนให้ทั้งสีนะครับ เนี่ย ฟันเปลี่ยนให้นะครับ สลักปุงกีนะครับ เนี่ยครับปุงกีหนาๆเลย แล้วก็ สลักปุงกีทำให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเอกสารหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็มาจองไว้ รอเอกสารประมาณ สักหน่อยหนึ่งครับ ประมาณเดือนหนึ่ง ไม่ยากครับ เนี่ยครับ เอกสารทำไม่ยากเดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วก็ได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ 5-6 แสนนะครับ ดาวสบายๆ หรือใครไม่อยากใช้คนค้ำก็ดาวสัก400,000ครับ ที่เหลือเป็นจัดไฟแนนซ์สัก 480,000 บาทนะครับนี่ครับ นี่ครับ ฟันเปลี่ยนให้5ฟัน 88นะครับ ดู นี่ครับ ดูเฟรมนะครับ ดูเฟรมเนี่ยสวยๆเลย เฟรมดูสติกเกอร์ล้อนำยังอยู่นะ เห็นไหม สติกเกอร์ล้อนำยังอยู่ นี่ครับ เนี่ยครับเฟรมสวยจริงๆนะ เอาให้ดูเนี่ย สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วล่ะครับเนี่ย ถ้าเฟรมสวยกว่านี้ก็ป้ายแดงเห็นไหม ล้อนำอยู่ในซอง ล้อนำอยู่ในซองนะครับ เนี่ย เห็นไหม ล้อนำใหม่นะครับ ล้อนำใหม่ เนี่ยครับเฟรมหนาๆเลย นี่ครับ เอวไม่มีหลวมนะครับ เอวแน่นนะครับเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์ยังฝั่งนี้ยังติดนะ ล้อนำเนี่ย ครับ อยู่ในซองเลยสวยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมดูข้างล่างสีเดิม สีเดิมติดนะครับ นะครับ หรือลูกค้าลองมาดูได้ครับเผื่อชอบบูม arm สั้น arm ยาวนะครับลองมาดูได้ราคาก็มีให้เลือก2ราคานะ ล้านกับ50,000กับ1,050,000กับ880,000 บาทนะครับคันนี้880,000 บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูเฟรมฝั่งนี้นะ เห็นไหม เนี่ย เฟรมสวยก็ว่าสวยนะครับเฟรมไม่สวยก็ว่าไม่สวยนะครับเนี่ย โซ่หนาๆเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เฟรมสวยๆเลย เนี่ยครับ เห็นไหม sprocket หนาตึบนะครับใช้ยาวๆนะครับ sprocket หนาตึบ เนี่ยโซ่หนาๆนะ เนี่ย ลิงก์หนาๆบูทไม่มีแตก เนี่ยครับ บูทไม่มีแตกช่วงล่างเต็มนะครับ roller ไม่มีแตกนะ มาที่เราเนี่ย ถ้ารถมาที่ผมเนี่ยผมตอนแรกจะดู roller ก่อนนะครับ roller มีแตกไหมโซ่พอได้ไหม หรือว่าโซ่บูทแตกนะครับหรือแตกไม่แตกนะครับ โซ่ประมาณไหนนะครับเราจะพิจารณาก่อนเปลี่ยนนะครับ ตัวไหนไม่ดีเราเปลี่ยนออกนะครับเนี่ย แต่อันนี้คือช่วงล่างเต็มช่วงล่างเต็มแน่นอน นะครับ ช่วงล่างเต็มแน่นอนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อนนะก็ดูปั๊ม เนี่ยครับ นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวเช็ครั่วซึมให้นะครับแต่รถเพิ่งมาเดี๋ยวเราจะเช็ครั่วซึมให้นะครับ โดยรวมคันนี้ก็ล้าง ตอนนี้ล้างแล้วก็เปลี่ยนซีล กระบอกแล้วก็ทำสลักปุ้งกีให้นะครับ เดี๋ยวรอเก็บรั่วซึมนิดนึงครับเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บรั่วซึมให้ใบแท็กก็น่าจะอยู่ประมาณ อันนี้น่าจะประมาณ50 เซนหรือเปล่าใบแท็ก นี่ครับ เนี่ยครับ sprocket เนี่ยครับ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวระบบก้อยว่ากันที่หลังนะครับนี่ครับ เฟรมสวยๆเลยเฟรม เฟรมสวยๆเลย เดี๋ยวระบบล้อคนขับอยู่นะครับคนขับไปดูแมคโคร200รุ่น7นะครับ ไม่มีเวลาว่างมารีวิวให้นะครับ คนขับยังไม่มานะครับ แอร์เราออกมาล้าง ถอดออกมาล้างเช็คระบบให้นะครับ มาที่นี่ก็คือ อย่างไหนไม่ดีเราจะเช็คให้ก่อนนะครับหรือว่าลูกค้ามา ว่าไม่ดีอีกเราก็เก็บให้นะครับอย่าง roller ไม่ดี ไม่ roller แตกเราก็เปลี่ยนให้นะครับ ไฟไม่มีเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็แอร์ไม่เย็นเราก็ทำให้ใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวดูปั๊มนะเดี๋ยวปั๊ม ปั๊ม แห้งๆเลย นี่ครับ ปั๊มแห้งๆเลย ปั๊มขาวบุ แห้งๆเลย ปั๊มแห้งๆเลยครับ เนี่ยครับ ปั๊มแห้งๆเลย ใครหาฮิตาชิสาวกฮิตาชิอยู่นะครับมี2คันให้เลือกนะครับลองมาดูได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับคันนู้นก็ จัดไฟแนนซ์ได้ 900,000 ดาว 150,000นะครับคันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ก็น่าจะอยู่ประมาณ คันนี้น่าจะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 800,000นะครับเฮ้ยคันนี้น่าจะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 700,000นะครับดาว 180,000 บาทนะครับ คันนี้ ก็ ที่เราอยากให้มีเงินดาวบ้างนะครับไม่อยากให้ ลูกค้าเนี่ยครับ หรือใครไม่อยากแก้คนค้ำเครดิตไม่ค่อยดีก็ ติดเครดิตติดบูโรก็ออกได้นะครับ ติดเครดิตติดบูโรหรือว่าติด อะไรก็ออกได้นะครับ ขอให้มีเงินดาวสัก 4-5 แสนนะครับเราสบายๆ ดูภายในนะครับ ภายใน นี่ครับ ไม่ผุนะตรงนี้ไม่ผุนะ สภาพเนี่ยครับประมาณนี้เลย สวยอยู่ เนี่ยฮิตาชิ ZX 200-1 ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ใครหาอยู่ก็เนี่ยครับ ชั่วโมงการทำงานก็ 10,440 ชั่วโมง แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น เย็นฉ่ำ แอร์เย็นฉ่ำนะ เนี่ยครับเพราะว่าเราถอดระบบแอร์ออกมาล้างเรียบร้อย นะครับ หรือลูกค้ามาดูตรงไหนไม่ดีก็บอกให้เราเก็บได้เลยครับก่อนที่จะออกจากบ้านเราเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปลงหน้างานก็ไม่มีที่เก็บนะครับเนี่ย ครับ เอวสวิงแห้งๆเลย ดูนะครับแถวเนี้ย แห้งๆเลย ดูแพนะ เนี่ยแพนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ลูกค้ามาดูก็เห็นสายไหนแตกหรือว่าตรงไหนรั่วซึมก็บอกได้ครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ มันไม่เกินความสามารถเรานะครับ เอาไปลูกค้าก็ไม่ต้องไป เติมน้ำมันไฮดรอลิกหรือว่ายังไงก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ย เครื่องก็ นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่องอีซูนะครับ เครื่องอีซูเหมือนเดิมนะครับ ไดเรกนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับเสียงเครื่อง แต่ก็รอเอกสารหน่อยนะครับ อันนี้รอเอกสารหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราตามให้ได้อยู่แล้วจากฮิตาชินะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0623388688 นะครับ 0623388688 นะครับ เดิมบางนะครับ หรืออยากให้ทำสีให้ก็มาคุยกันได้ครับ มาคุยกันได้นะครับ อยากให้ทำสีให้ก็มาคุยกันได้นะครับ รถเรามีเข้าเรื่อยๆนะครับ ออกเรื่อยๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รอออกหลายคันนะครับ 4-5 คันอยู่ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะไปอุดรคันหนึ่ง ไปอุบลคันหนึ่งนะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เอามาเราก็ติดฟิล์มให้ใหม่ เช็คระบบไฟติดไหมนะครับ เช็คแอร์นะครับ เช็ครั่วซึมของซีลกระบอกนะครับ เราเอามาไม่ใช่ว่าเอามาล้างขายเลยนะครับ เนี่ยครับ เราได้รถมาก็เช็คให้ลูกค้าก่อนขายนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายเลยนะครับ เนี่ยครับ ลูกค้ามาดูก็เนี่ยครับ หารุ่นนี้ไว้ใช้ก็ลองมาดูได้ครับ ลองมาดูได้ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับ หรือโทรสอบถามได้เลยครับ อยากได้รุ่นไหน หารุ่นไหนอยู่ก็โทรสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทรเนี่ยตามที่ผมบอกเลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ